แม่เพิ่นก็มาซอยซี้นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดชิ้น
เฮ็ดซี้นมื้อนี้ลาบซี้นจะกิน
ลาบชิ้นให้ลูกกิน
ซื้อซีนมาสู่คนกิน
ถึกเลขบ่ <laughs> ถึกเลข
เฮิงๆกับเลดเทื่อหนึ่ง
เขาเอื้อยเพิ่นก็ไปเวียงเนาะ
เด้อ
จักมื้อแม่
โอ้ยเด็ด
ฮะ
มื้อก็มาแล้ววันอาทิตย์ก็มา
วันที่ก็มาเลยเนาะคาเวียกคางานเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นเมืองงานแต่งเบิดเข้าไปงานแต่งอยู่เวียงจันทน์
เออ แล้ววิทย์เจ้าเหลือสิเมื่อเนาะ เขาไปซ้ำเขาว่าผู้เฒ่าอยู่เฮือนเขาว่า
เขาให้เผาเฮือนแม่ก็เลยเผาเฮือน เด้อมากินลาบจิ้นกันมื้อนี้
รอติดตามเบิ่งพี่น้องลาบซี้นฝีมือแม่เนาะบ่ได้เพิ่นไปลาบสู่กินด้นเลยพี่น้อง
ซอยจุ ลาบดิบ
ลาบดิบ ขอโทษอภัยผู้ใดบ่กินลาบดิบพี่น้องทางนี้ <laughs> กินพี่น้อง กินก็กินบ่หลายล่ะกินซ้ำอยากพี่น้องกินหลายก็บ่ดีก็ว่า สุกๆดิบๆ แส่เพี้ยพี่น้องแส่เพี้ยก่อนแล้วก็สิมาปรุงพี่น้อง งัวมีใหม่พี่น้องไปซื้อวางแรง ใส่ขาลงไปพี่น้อง
โอเต้ เออบอลก็กินเผ็ดได้อยู่บ่
ใส่บ่หลายก็ได้แล้วก็ขัวเอา ขัวพี่น้องขัวเอาน้ำแหน่
เบิ่งเขาสิปรุงก่อน
พอแล้วใส่แล้วสิเผ็ดแฮะพอดี
เลือดแดงเหลอ
ใส่
บ่เผ็ดมันก็บ่อร่อย
พริกลงไปพี่น้อง ทานก็เบิ่งนิทาน
เอาเสียงลงนะพ่อลูก
ใส่ข้าวคั่วตามลงไป พอ
ข้าวคั่วกับแม่คั่วกินนี่ได้เนี่ย
คั่วนี่แล้วจะหอม
คนก่อนเนาะ
แล้วคนรสแบบนี้แล้วมันบ่พอยังจะเติมใส่
ใส่ผักตามหลัง
อำลำพี่น้อง
น่าอร่อยจังเลย
ครับ กินสด
หอมเนาะ หอมหอมบ่บอล หอม
สบายดีพี่น้องสบายดี มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ถามเด้ออยากให้กินน้ำกันจัง
โตโต้มากินข้าวกับตรวบ
ยาย
ตรวบตรวบตรวบ กินน้ำซุปพี่น้อง
กินข้าวกับแม่บอเต้อยากเข้ามาพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาแม่ เข้ามาเล่นมาหยังแหน่มาเวียกแหน่
ป๊าปากปูตูนเนาะ
คือทอดแม่จ้ะ
ตูนคักเลย
แม่ก็คือทอดออโต้คือกันจ้ะ
เนาะ
มันสิเป็นถุงน้ำบ่จักเนาะ
ฮะ
ใส่
นี่แม่
ได้แม่ตูนออกตูนออก
ตูนออก
โอ้ยคนหล่อมาว่าน้องเนาะ
ตูนแห้งเลย
อ้าวเขาได้เงินเนาะ เขากำลังสิรวย
แซ่บเด้กินข้าวกับทวด
ทุนเงินทุนคำ
กินกับอันน้ำต้มพี่น้องต้มซีนน้องเพิ่น แซ่บบ่ เอาน้ำไปด้วยวัน
ทุนเงินทุนคำ
ลาบซุกกินลาบดิบพี่น้องลาบซุกไอ้น้องบอลบอลกินลาบดิบ
บอลหลับทุกแม่กลัวอะไรกัน แซ่บอยู่บ่บอล ใหญ่เป็นบ่าวอะ เล่นเก่งๆเด้อ
กินก่อนทางนี้ยังค่ะอันนั้นอยู่พี่น้องเลยขายเลย
เอาน้ำไปหน่อยเฮ้ยน้ำไปหน่อย ไปเลย กินแต่เขา
แซ่บอยู่บ่ลูกแซ่บอยู่บ่ลูกไม่ใช่คนหล่อ
กินแต่กินหวาน
กินข้าวเฮือนเต่า
มันบ่ยากเนาะ
หูเลยเด้ใหญ่เลย
มันค่อยมี
ยังเล็กอยู่
อย่าย่องนะเจ้าเวงเห็นตัวป่วนนะ
ปั้นน้ำต้มบ่อยๆนะ
คอยป่วนนะ
ระวังเด้อระวังมือเด้อ
เออ
บีกับเด้อบีกับ
คอยป่วน อย่าป่วนนะจะเห็นคอยป่วนนะบอสถวดเอ้ย ไล่ทำยัง
อืมมันกะใส่บอลกัน
แม่เจ้านอนใช่ไหม
ฮะ
เจ้านอนใช่
มันนอนอยู่ห้องนั่นจะก็ไปนอนเทิงห้องไปเด้
สิเอาบักอ้ายนอนมันสิกวาง บักอ้ายสิมาจะหน่อยพี่น้องเพิ่นเมื่อนะ เยี่ยมน้องสาวเพิ่นอยู่ โรงหมอแขง มากับบ่าวอ้ายแน่ เพิ่นสิเมื่อกินข้าวกับเพิ่นว่าเมื่อกินข้าวกับน้องสาวก่อนเนาะ
ทุกหอบ ทุก
กับซุก
แล้วกินบ่แม่
กินบ่
กินบ่แม่อาจจะไปกลัวให้
กินบ่
กินแบบ
มันไปกลัวให้
กินแล้ว บ่มื้ออื่น
มันกล้าแล้วมันเผ็ดนั่นแหละเนาะ
มันเผ็ด
เผ็ด ลืม ต้มชีนให้เรามื้ออื่นต้มให้เราสดๆเด้น้ำซุปนี่
เอาบ่น้ำต้มคนไปตักให้บ่
น้ำต้มบ่
อ๋อ
บ่ บ่
มันยากไม่มีหัว
ด้นแล้วมันกินข้าวพี่น้องเรือน ลายกินทางนอก
ไปเรียนตักตรง
ทางส่งกินซีนลาย
แซ่บ
น่าอร่อยจริงๆ เอาตัว กินละลายจะบดเปิ้งนม ว้าย
ของกระเทียม
เอาเบิ่งอันอะไรยัง ลุงแก่นบ่อยู่นะเด้ เพิ่นเล่าอันควงงัวนะอยู่แล้วมาเฮือนตะกี้นะ เพิ่นว่า บ่มาลิ้นบ่วะ เพิ่นหยังลมงัวนะ เบิ่งกันแล้วเอาลง เอาเอ้ยขาด
นี่ก็สิพ่วงหัวไอ้คนละ
ดองแถวอัน แถวบ้านเฮาเป็นนอกส่วนหลายสีนะลมงัวลม หมูลม สัตว์
แซ่บเลยลาบดิบ
อ่าตก
ตะบอนกับพอตะบอนเนาะ เอาโต๊ะเพื่อเอาโต๊ะ
เครื่องบดแบบนี้ อ่า เต้กับมาลงมาอยู่บ่แม่
มาอะไรแล้วเมื่อแสดง
ปลาดอนเด้มาอยู่บ่ เนาะ เย็นนะผมนะ ผมนะ แซ่บไปลองอาหาร หลับซีน ข้าวโย่เลยแม่จะโมงเลิก
รถ
เลิกบ่ ครับ
ขาย
คายจนเลิกบ่เนี่ย
มาขายดีกับโมงหมด
ก็บอกให้ทานให้อร่อยอร่อยนะพี่เบียร์
อ่าตก แซ่บเด้
ได้แล้วบ่น่ะ
ได้แล้ว โอ้ตัวมันก็ยังถ่วงอยู่
แกงแงงเลยเรา
ได้แต่บ่น้ำว่าถามหาอยู่
เบิ่งกันเบิ่งกัน
อืม
มวยปั้ม
เดี๋ยวครับเท่าเอาเมียน้ำเด้อเฮามีเวียกเฮาเอาเมียเจ้าเด้อ
แล้วพ่อจะมันหันได้
เอาไม่เท่า เอาผักน้ำเด้อ
เราไปเงินเราไปเงิน
เอาผักน้ำเด้อเอาสีไปเวียก บ่ได้ยิน
เงินดอก
ได้อยู่ติ เอาบักหลายิ้มเจ้า อืม กระปูได้เนี่ย บ่ได้บ่สองคนเนาะเท่าแน่เนาะทวดแน่
เอามาโลดจ้างเงินก็ได้
อืมจ้างก็จ้าง เดือน10 ล้านโลด คันเอาอยู่ได้เนาะ
อืม
อย่าให้เขาเจ็บได้บ่ต้อง
บ่มีเงินจ้างค่านงย่างกับบ่จ้างเด้อสิบอกกันเด้อ
ตามได้บ่ก็บอก อยาก10 ล้านได้หน่อยเนาะ
มาบอลเนาะ บอลกับไปโรงเรียน
อ้วนเบิ่งหน้าที่ให้ก่อนแต่บ่ได้บ่บ่เห็นมันไกล
เอาโต๊ะไปยืมแรง
ไกลเลยยาวยัดยาวโพด เออได้บ่ ได้บ่
เจ็ด
เจ็ดพอดีละ
ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย